สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกก็มีต้นกันเก้าต้นนะคะ ก็จะได้เอา
เอาก็หาโทรศัพท์
โอ้ เก่ากว่าเนาะยัง
แต่ได้คลิปเนี้ยโอ้โหไวจริงๆเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อลังการงานสร้างเลยนะคะ ดกหนาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ก็ย่าอาชิแล้วก็ลุงพลนะคะ เอาซักคลิปเลยนะคะ
ลุงคุยโทรศัพท์ก่อน
<laughs> ลุงก็ล้อย่าอาชินะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็ไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ก็มากเลยนะคะ ดกขนาดหนักนะคะ เงินอยู่ในบ้านลุงพล ขวัญเงินเข้ามาแล้วนะคะ เต็มตึ้งเลยนะคะ บ้านลุงพลบรรจุเงินนะคะ หลายหลายล้านเลย ขอให้หลั่งไหลไพพัดมานะคะ ใครอยากทำบุญก็มีบัญชีเก้าวัดตลอดนะคะ อย่าโอนเข้ามานะคะ อย่าโอนเข้าบัญชีของยูทูบเบอร์นะคะ ของป้าคำใสก็บอกว่าอย่าโอนมาก็โอนมาแล้วนะคะ
VIP ติดบริษัทบ่นี่
ก็มาทำให้แล้วนะคะ
VVIP
ก็ต่อไปนี้ก็จะโอนเข้า
ค่าโทรศัพท์
แต่ว่าบางคนเนี่ยถามบอกว่าให้บอกชื่อวัด บอกชื่อวัด เราเอาให้แล้วก็เขาไม่อ่านหรอกค่ะ คือเราทำบุญเข้าบัญชีวัดแล้วก็เข้าไปเลยนะคะ
เสียงหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ก็เสียงป้าคำใสค่ะ FC เขาบอกว่าอยากให้พระอ่าน ไม่มีเวลาอ่านนะคะ
ได้
เราทำบุญเข้าวัดแล้วก็
มาถ่ายเอา
ไม่มีเวลาอ่าน ก็ลุงพลก็บอกว่าให้โชคดีนะครับ
ไอ้
ให้บุญหนุนนำนะครับ
ย่าที่อาบน้ำไหมเนี่ย
ก็
ก็เห็นใส่กระโปรงชุดเนี่ยเป็นอาทิตย์
มันหลายโต มันหลายโต
หลายตัวมันลายเดียว ลายเดียว
มันก็สิคือ
ดูเสื้อเขาก็ออกลอกนะคะ สงสัยไปพ่นอะไรมานะคะ
ในกระเป๋าก็ลายเดียวกันกับผ้าถุง
กระเป๋านะมันไม่ได้อันเฟ่
ก็ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ
กระเป๋าไม่ได้อันเฟ่แต่ผ้าถุงมันเฟ่
อ้าว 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 ขนุน กินข้าวหรือยังลูก กินข้าวหรือยังฮะ โอ้ย เฝ้ารถพ่อเลยนะคะ ออกมาสิคะ โอ้โห กินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยังคะ วันนี้กินข้าวหรือยัง สวยมากเลยนะคะ โตเร็วขนาดเลยค่ะ โตเร็วขนาดเลยค่ะ นั่น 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 ไปแล้วจะไปปีนอันนั้นพ่ออีกบ่ ไปปีนต้นไม้พ่อบ่ ฮะ เออ กินข้าวนั่นแหละ อย่าไปปีนเด้อ ขาดหมดเลยนี่ กินข้าวนั่นแหละ
เขาเหมามาเลยพ่อ เขาเหมา
แล้วแล้วแต่
หกล้อมาเลย
แล้วแล้ว
ฮะ
แล้วแล้ว
อะไรแล้ว
ทำอะไรครับ
เขาเหมาหกล้อมาแบบไปขนลงที่ไหน
ทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้น่ะเพื่อนจะไปขนน้ำแม่
เหรอวันนี้ไปขนน้ำเหรอ
ขนน้ำครับ
ถุงอะไรครับนี่
ของแม่ผู้ใหญ่ครับ
โอ้ยไปไหนก็ทิ้งนั้นเนาะไปแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้
จ้า
ลำลำมากินห้ำอยู่ก้นกระตา
เจ็ด
ลำลำลำมากินห้ำอยู่ก้นกระตา
ของยายลองยายลองบอก ครบแล้ว ครบแล้วจ้า
ก็ได้4 นาทีนะคะ แต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยเนาะ
ให้ทูบแล้วก็เอาทูบไปในเรือเก้าดอกบ่
เอาไปเลยเจ้าไปเลย แล้วมีเครื่องแล้วบอก
ไม่ได้แล้วจังเอาไปทำ
ไม่มีก็เอาไปนี่เอามาตั้ง
อันนั้น ตาหลองบอกว่าเอายาย
เตรียม
ตาหลองบอกมา
ห้อยบ่เอาข่อย บ่ให้ตู้ข่อยบอก <laughs>
ไปให้เบิดข่อยจะละชื่อมาแจก
ซื้อมาเลยค่ะ
เจ้าปันไดเงินบ่ลุง
โอ
บ่ได้ก็ชื่อ้
ยถิ่นเอ
ทำบุญ
้ยเสียงเมียงบ่หูจักบ่
ทำบุญ ทำบุญเนี่ยวะเห็นบ่
ทำบุญทำบุญก็มุเจ้าไม่ได้อ่านทำเนาะ
ทำบุญโลดเนาะแล้วว่าผู้เจ้าพัด
ไม่ได้อ่านทำเชื่อใครอยู่แล้ว เก้าดอกนี่ล่ะ
ก็ดูนี้ก่อนนะคะ
ผู้ซื้อแล้วก็มาตั้งไว้ใหญ่ๆเขาอยากบูชาเข้าไป
เขาว่าต่อไปนี้นะลุงพลว่าห้ามเพื่อเขาโอนเฮาเด้อ นี่บัญชีน่ะถ่ายเฮ้อโลด
แล้วเขาบ่ได้เขาโอนเขาแล้วเขายังได้ซื้อบอกเรานะบอกเราแล้วบ่ ฮะ
ไม่มีเวลาใครทำบุญก็
แล้วไป
แล้วไปนะคะไม่มีเวลาจะอ่านเพราะว่ามันเป็นแสนแสนคน
เขาโอนเขาเลยล่ะว่า โอ้ จักแม่นหยัง มาถามกันที่แรกลูกกูอยู่บ่บอกว่า
ไลฟ์สดแล้วเนาะ
ไล่ในใดเจ้านะแบตเบิดก็เซยอยู่ ไล่ติดเบิดเบิดนะ เหลือ2%น่ะเสียบแล้ว
อาบน้ำคนเยอะคอยบอกเลยอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยว
เฝ้าคอยไปธุระก่อน5 นาที
คนมาหลาย
อาบนั่นไหนเขาคือว่าละฟ้อนคือเขาบอกแต่งตัว
เออนั่นแล้วก็จวกจวกแล้วก็มาเลยแล้วคอย
มันระวังผ่นละระวัง มาขี้แม่บอกนายบอกกูล่ำแถวนี่แหละ
อีกนาทีหนึ่ง คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ